สวัสดี สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเมื่อนี้มามากินน้ำกันพี่น้อง วันนี้มีน้ำน้ำยาป่าพี่น้อง อืมน้ำยาป่า ขนมจีน พี่น้องเอ้ยเสร็จเบิงเบิงอุดะมีปีพร้อมเด้ ปีพี่น้อง ปีเออ แล้วก็มีผักกาดเนาะพี่น้องสู่ขู่สู่คน เบิง จานสวดๆเลยเด้พูดนะ โอ้นน้ำเบอร์วันมีหมักพริกพร้อม อืม น้ำยาปลาพี่น้องมามากินกัน สู่ขู่สู่คน พูดนะขนมจีน บีบใหม่ๆได้พี่น้อง อืม บีบใหม่ๆเพิ่นบีบใหม่ๆมากินข้ามแรกปะเนี่ย อืม แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับปีนะ มันเป็นตาแซ่บคืออย่างเนี้ย เบิง อืม กับปีพี่น้อง แซ่บ ขนมจีนผู้ใดอยู่ไกลบ้าน ผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลอันสถานที่ไกลบ้านกะ คิดฮอดอีสานบ้านเฮาเนาะขนมจีนน้ำยาปลา ก็อย่าลืมเฮ็ดกินเด้อ เบิ่ง ลาวๆเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบลาวๆเลยหั่นนะแบบบ่ใส่บ่ใส่ลูกชิ้น <laughs> บ่ใส่อิหยังเลยแบบลาวๆเป็นน้ำยาลาวเลย ลาวคักลาวแหน่ยังวะ อืม มา อืมพี่น้อง อืม อืม น้ำยาขนมจีนยังวะ เบิ่งมื้อนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เลิศคักยังวะ น้ำยาขนมจีนเดี๋ยว ข่อยว่ากินมักพริกเดี๋ยวข่อยสิตักมักพริกออก เป็นตอนมักพริกหั้นนะ แต่มันเผ็ดโพด ในซองติวใหญ่อยู่พี่น้อง ย่านกินบ่เบิดหั้นนะ เบิ่งแหน่ ขออนุญาตกรอกเด้อ บ่มีไผกินน้ำข่อยดอก คุณนะขนมจีนตอนเช้า โอ้ยยั่วหลายยังวะ อืม น้ำยาปลา เฮ็ดกินได้ซุ่มเจ้า แซ่บครับ คุณนะ อืม ค่อยมักขนมจีน ที่ ใส่หัวปีเนี่ยพี่น้อง เป็นเป็นหัวปีซอยซอยซอยใส่อ่ะค่อยมัก อืม กินปีเขาว่าน่ะเด้เขาว่า กินปีไม่ถูกง่าย อืม เขาว่ากินหัวปีไม่ดูง่าย อืม บางคนก็ว่า เคี้ยวเสียงดังมากอืมสุมาคอมเมนต์เอ้า แกสักเขาสิห้องกินตีแม่คันบ่ให้ข่อยยำเสียงดัง เจ้าก็ให้ข่อยปิดเสียง เท่านั้นตัว บาบ่ซั่นนะ คันกินบ่มีเสียงเขาก็ คันกินบ่มีเสียงเขาเขาก็ว่าคนปากกือตัวเนาะ ก็ต้องเว้าแม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องกินมันก็ต้องมีเสียงยำเสียงหยังโอ้ตาย ตะกะคน ผ่อนเสียงลงตัวอีแม่ จะสลัดเจ้าเฒ่าแล้ว เปิดลำโพงเสียงดัง ก็ว่าข่อยยำแห้ง อืม เงินอยู่ดอก นี่พี่น้องเบิดแล้ว น้ำลาวอีหลี เบิดสองติ้ว ไปเฮ็ดกินกันเด้อ อืม ส่วงกินผลไม้พี่น้องนี่ มักล่องกล่อง หน่วยใหญ่แห้งลองกองจากภาคใต้โอ้ยพุ่นน่ะ ไงก็หนาข่อยกับมักล่องกล่องนี่ล่ะพี่น้องเออ ข่อยบ่ย้านอ้วนดอกข่อยมีของดีอืมข่อยบ่ย้านอ้วนข่อยมีของดีอืมข่อยกินข่อยกินแล้วข่อยมีของดีข่อยบ่ย้านอ้วนเลยคู่มื้อนี้ข่อยบ่ได้ฮ้อนหามน้ำหนัก นั่นล่ะพี่น้องข่อยกิน ข่อยสิมากินมักล่องกล่องให้เจ้าเบิ่งโอ้ย ข่อยไปซื้อมาเขาบอกว่าลองกองไร้เม็ดข่อยก็บ่เคยกินลองกองไร้เม็ดเนาะอืมส่งตรงจากยะลาพะนะเบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีเด้ เบิ่ง หน่วยใหญ่แฮง ข่อยซื้อมาสามโล สามโลร้อยห้าสิบบาทป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อย ส่งตรงจากภาคใต้ข่อยซิมเบิ่งแล้วมันแซ่บอีหลี อืม พี่น้องแซ่บอีหลี กินลูกใดลูกเนี่ย แซ่บอีหลีเด้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนี่ย หน่วยใหญ่แฮง เบิ่งพุ่นนะ เนี่ย หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องมักล่องกล่อง นี่ อืมพุ่นนะ อืม ละลายในปาก ละลายในปากบ่ต้องคายเม็ดเลยพี่น้อง เลิศ ยกโป้ให้เลย ยกโป้ให้อีหลี แล้วลูกใหญ่แฮง โลละห้าสิบบาทพี่น้องอย่าบอกไปเด้อโลละห้าสิบบาท อีหลี ถือแฮงโลละห้าสิบบาท พุ่นนะ ข่อยข่อยบ่ได้คายในมันออกเด้อพี่น้องเจ้าเบิ่ง อืม แต่วันนี้ต้องได้คาย <laughs> เม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่ ยายนี่ตัวขายกูแล้วหามึงนี่บอกว่าอันไรเม็ดแต่ว่าหน่วยข่อยซิมบ่มีเม็ดเด้อืมมีเม็ดเดียว เอามาเบิ่งมาลองหน่วยนี้ดูบัดนี้ พี่น้องมันหน่วยใหญ่อีหลีเด้ อืม นั่นนี่ก็มีเม็ด เม็ดหนึ่ง แต่ก็โอเค เอาลองเอาหน่วยนี้ดู ใหญ่แห้งพี่น้องพูดนะ คุ้มค่าข่อยแล้วล่ะมื้อนี้หวานมากเราบอกว่า แม่ส่งแม่สั่งมาขายทุกเดือนทุกปีนะส่งมาจากยะลา เอากับแม่ไปกินไม่ผิดหวังบ่ผิดหวังอีหลีพี่น้อง โลละห้าสิบบาทแม่ขายสู้โควิดเราปะ มันส่วงโควิดเนาะพี่น้องไม่มีไฟไปย่างเนาะตลาดเนาะจะก็ว่าไปผู้ใดสิไปย่างตลาดย่างโควิด แม่ขายไปขายห้าแยกอุดรนะแม่ขายหมดตอนเช้าแม่มาขายอยู่ที่ตลาดเนี่ยลูกมาประเดิมให้แม่เลย <laughs> คุณแม่ อ๋อ อืม ครับ อืม อืม อร่อยพี่น้อง แซ่บอีหลีข่อยว่าตั้งตั้งเว้าเด้ ข่อยก็คือสิกินเพราะว่าข่อยเป็นคนมักหั้นนะข่อยเป็นคนมักมักอัน ข่อยเป็นคนมักกินหั้นนะ มักกินอีหลีมักกินมะลองกอง พุ่นนะกินอีกก่อน อืม เนื้อนี่บ่มีใน อืม บ่มีในอีหลี อืม อืมบ่มีในโอเค เห็นบ่บางลูกก็มีในเด้บางลูกก็บ่มีใน คุณแม่เจ้าแกงข่อยแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยต้องไปหาแล้วอีกแล้วขายหลายอย่างอยู่ กินนี่ก่อน อืม บ่มีใน หน่วยอย่างบ่มีใน มามาเอาหน่วยจักอีกจักหน่วยก่อน คุณนะ อืม โอเค อีกหน่วยหนึ่งข่อยกับสีลำล่า กินหน่วยนี้ก่อน เนี่ย อืม โอเค พี่น้อง คลิปนี้ข่อยก็จะลำล่า บางคนทักเขามาว่าเป็นหยังข่อยคือจ่อยลงเป็นหยังข่อยคือผอมลงพี่น้อง ข่อยกิน กินปะกินกาแฟเบิดสามกล่องแล้วโกโก้กล่องที่สามกำลังจะหมด ข่อยกินบดคือจังคนอื่นกิน สำหรับข่อยข่อยมักข่อยกินแล้วข่อยติดใจข่อยกินวันละสองซองไปเลย โกโก้วันละสองซองกาแฟวันละสองซองพี่น้องเอ้ย น้ำหนักข่อยลงตอนนี้ห้าโลแล้ว กางเกงข่อยจากที่แบบคับก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่ายืดออกได้แล้วข่อยสิเอารูปให้มุเจ้าเบิ่งแอวข่อยเนี่ย ข่อยสิเอาให้มุเจ้าเบิ่งน้ำหนักข่อยลงห้าโลก่อนคลิปก่อนนำข่อยบอกว่าน้ำหนักลงลงสามโลไปสั่งใหม่ลงห้าโลพี่น้องผู้ใดอยากหุ่นดี ผู้ใดอยากสุขภาพดีต้องมากินโกโกโก้กับกาแฟนาริตะ ข่อยเป็นตัวแทนรายใหญ่เด้อพี่น้องข่อยเป็นตัวแทนรายใหญ่ข่อยกะ อ่าข่อยมีกลุ่มอะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิดึงเขากลุ่มกลุ่มการสอนออนไลน์ขายยังไงถึงจะขายปังอืมขายยังไงถึงจะขายรอดในช่วงแบบนี้เฮ็ดอีหยังภาพอีหยังพวกภาพแต่งอีหยังข่อยมีไว้ให้เบิดแล้วพี่น้องอืม ข่อยเอ่อภาพตรงภาพแต่งอีหยังไว้ให้เรียบร้อยแล้วอืมข่อยกับแม่ผู้ใหญ่บ้านนี่อ่าเปิดนะพี่น้องเปิดเปิดเอ่อเปิดเปิดบิลพร้อมให้ทุกคนเปิดบิลเนาะพี่น้องเนาะปีกกะขายเปิดบิลกะขายเนาะพี่น้องก็คือแบบว่า กาแฟกับโกโก้เฮานี่มีจำนวนบ่จำกัดอยู่แล้วผู้ใดอยากเปิดบิลเนาะพี่น้องสามารถทักแอดได้ตรงนี้ได้ข่อยสิแอดเอาเอาไลน์ขึ้นตรงนี้เด้อแอดมาเปิดบิลหลายๆพี่น้องนั่นล่ะข่อยมีกลุ่มสอนออน มีกลุ่มสอน มีกลุ่มสอนออนไลน์ มีกลุ่มสอนออนไลน์สอนให้สอนการแต่งแอปแต่งรูปแต่งทุกสิ่งทุกอย่างข่อยสิเอาลงในกลุ่มเบิดเลยข่อยบ่มีกักอืมสติงโกสติกเกอร์รูปการ์ตงการ์ตูนเอาไปไว้แต่งข่อยสิเอาตัวอย่างขึ้นให้เบิ่งนี่ตัวอย่างที่ข่อยแต่งนี่สองข้างนี่เด้ออ่าตัวอย่างที่ข่อยแต่งเป็นเป็นเป็นกลุ่มกราฟิกของเราทำลงนะครับว่าเราจะได้มีกรอบรูปไปแต่งสวยๆเวลาแต่งถ่ายเพื่อจะเรียกลูกค้าเราข่อยกสิมาสอนวิธีการยิงแอดอืมสอนวิธีการยิงแอดการตลาดเนาะพี่น้องจังสันเด้อคลิปนี้เขาก็ฝากไว้แล้วเนาะสู่ผู้สู่คนเรามีกาแฟแค่นี้เราก็พร้อมแล้วนะครับคลิปนี้สู่ผู้สู่คนนำล่ากันไปแล้วนะครับบ๊ายบาย